อ่ะสวัสดีนะครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง pond Ranger นะครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาสู่หน้าหลัก พี วี พี แล้ว <laughs> หน้าหลัก พี วี พี นั่นเอง เราก็แบบ พรุ่งนี้พรุ่งนี้มันจะเป็นเวลาฤดูกาลสิ้นสุดแล้วอยากรู้ว่าแบบ เออมันยังไงกันแน่ เดี๋ยวเราจะเล่นให้ไปแบบ ที่ดีๆกว่านี้ก่อนนะ โอ้อ่อนจังเลย เอาเลย คะแนนพันสามเลยอ่ะ พันสามไม่เฉยนะ ไม่ใช่พันสามร้อยนะ ในการรับมือของ พี วี พี มีตัวเก่งตัวออกก็แล้วแต่สิ่งที่ทุกคนทำก่อนคืออัพแร่ถ้ามันออกมาแล้วเราก็ควรจะปล่อยตัวที่มันเป็น ตัวชนแล้วเราก็ ใส่ตัว ใส่ตัวยิงไปตัวหนึ่ง แต่ตัวชนต้องอึดนะ ต้องอึดอ่ะ เดี๋ยวนี้แดนไม่อึดเลย แต่เอามาใช้ จบ เป็นตัวชน ถ้ามันทำอย่างนี้กับเราเราก็ต้องทำไง ทำอย่างนี้เลย <laughs> เอาตัวไปแค่นี้ก่อน เดี๋ยวไปแค่นี้ก่อน อุ้ยมาคนที่คิงตายแล้ว อ้า โอ้โหมีโล่ด้วย มีโล่ก็ไม่บอก นี่ไง เจอเข้าไป เจอเข้าไป เออ มีโล่กูตายเหมือนกันเลย รีบ เราจะตายได้เลย โอ้ ต้องต้องใช้ ไดโนเสาร์สายถึก ในเมื่อ ในเมื่อยามเรา เรา เราใช้ไอเทมไปหมดแล้วนะและเราใช้ไอเทมหมดกล่องของฝั่งตรงข้ามนะ ให้เราปล่อยตัวชนออกมาเยอะๆเพื่อรับมือในตอนที่เราแบบว่าใช้ แช่แข็งอะไรอย่างเงี้ย เพราะไม่งั้นเราตายแน่ถ้าถ้าเราไม่ยิงตัวชนออกมา ถ้าสมมติเราใช้ไอเทมหมดก่อนนะแนะนำคุณผู้ชมว่าควรใช้แต่ตัวชนเท่านั้น ตัวยิงก็เอามาเพิ่มเพิ่มนิดหน่อยก็ได้ นี่ไงฮะมาแล้วตัวชน กูรู้แปะปล่อยตัวยิง ปล่อยตัวยิงไปเลย ปล่อยยิงไปเลย ดีเมื่อกี้เราเกือบแพ้ ตอนนี้มันตีตีฐานแล้วมันมันหลุดมาได้ไงวะ มันมีมีบาร์เยอะแยะมันหลุดมาได้ไงวะ จริงไม่น่ารอดเลยนะเพราะว่า skill รีอาร์กับแกมันเป็นตัวทำลายสูง แถมมันโจมตีพื้นที่ด้วยไม่ได้เป็นมันไม่ได้มีปัญหาหรอก มันเป็น skill ที่ค่าโจมตีสูงแล้วก็ตีพื้นที่แต่ทำไมเรารอดได้ไงวะ ใช่ ที่เราสนใจก็คือ เราจะสู้ใครเป็นคนต่อไป สำหรับคนที่บอกว่าเฮ้ยทำไมมีแต่คน จับคู่แล้วมีแต่คนเก่งทำไมอะ รู้ไหมว่าที่เขาจับคู่แล้วได้คนเก่งเนี่ยคุณลองนึกดูดิ ดูอันดับดิ ดูดิ Ultra Master เดี๋ยวเขาไปดูที่หนึ่งของลีกดิ ยังเป็น Master เลยแล้วคุณคิดดู Ultra ไปอยู่ต่ำกว่า Super Master อีก เพราะว่าเดี๋ยวนี้คะแนนเขา จัดมาจัดมาแบบคละหมดอะ คือเก่งไม่เก่งมาอยู่รวมหมดอะ เขาเลยแบบว่าก็คุณคิดดูดิ Ultra Master อยู่ลีกทองแดงสามเลย แล้วจับคู่มันยังไงมันก็ต้องได้พวกแบบ ลีกเดียวกันใช่ปะล่ะ เวลาใครบอกว่าเฮ้ยทำไมมันจับคู่ยากแล้วอืมไม่ต้องไม่ต้องงง เพราะว่าคะแนนทุกคนมันอยู่รวมที่เดียวกันหมด เก่งไม่เก่งเก่งไม่เก่งอยู่รวมกันหมดโอ้ นี่เจอเราหน่อยเป็นไงล่ะว้ายจะตายแล้วตายแล้วว้ายกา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  อุ้ยอุ้ยอุ้ย วานะครับ นะครับวานะครับ นี่มึงนี่เจอ skill แดงกูหน่อยเป็นไง นี่เจอหน่อย เอออุ้ยจรวดแรงมากอะเดี๋ยวนี้ เราเอาแล้วไม่เห็นแรงแล้วด้วยนะด้วย โอ้โหยิงแทบไม่สะกิด อ้าวยิงไปกูให้มึงยิงไป อุ้ยไหวพริบก็มา นี่กูต้องติดตัวมึง โอเคตอนนี้เรายิงตัวชนไปแล้วตัวหนึ่งโอ้โห เรามีตัวชนอยู่ไม่เป็นไรเราไม่ต้องกลัวเนาะ อือ ถ้าลุกเหมือนจะแรงอะนะ เนี่ยเนี่ยอือ อันนี้ก็กระโหลก อือ เอาใช้ไปก่อนใช้ได้ใช้ไป ใช้ได้ใช้ไป ปบมือที่ไหนเร็วกว่าฮ่าฮ่า เลย นี่มือนี่ไงนี่ไง เออยิงจรวดได้ยิงจรวดไปนี่ยิงเจสสิก้าทำไมล่ะ ทำไมมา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 กดมากดมา ให้หมดเลย นี่ เราต้องเคลียร์หมดเลยนี่กดมาแล้วก็มันอึด แล้วก็มันอึดแล้วก็มัน โอ้โหอึดขนาดนี้อึดไปไหนวะ สมดุลความนี่มันอึดจริงๆเลย เออเออไกลๆหน่อยไกลๆหน่อย โอ้ย แม่มุดบ้า มึงจะปรับสมดุลให้อึดไปไหนฮะ โซนาก้าอือ จะฆ่าเลย นี่ต้องเจอนี่เลสก้า ตายก่อนคนแรก ดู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  เลสก้าไงนี่วิ่งเร็ววิ่งมาวิ่งมาแบบมีมาก เบอร์มอโอ้โหเบอร์มอมันไม่ตายเลยโอเคโอเคโอเค โอ้โหเจอนี่ นี่ก้าเป็นไงเออกลัวอะไรล่ะ กูจะกลัวอะไรจะกลัวอะไร ตอนนี้ไดโนเสาร์ก็ไม่กลัวมัน พอ ขอบคุณสำหรับค่าสมดุลใหม่ ว่าไดโนเสาร์มีความ อึดอึดกว่าแดง เอาความรู้สึกก่อนนะรู้สึกว่า ไดโนเสาร์มันอึดกว่าแดงดิตอนนี้เราเล่นกันได้ห้ารอบ อ้าวเฮ้ยมันได้มาแปดนาทีแล้วเหรอ นี่มันเยอะอะไรขนาดนี้อ้าวเก้าร้อยสี่สิบหกแล้ว อุ๊ยตังค์จะหมด ไปเติมก่อนเอ้ยต้องไปขายตัวเออไปขายตัว เออเนี่ยเนี่ยตัวซ้ำเอามาทำไม สามหมื่น ไม่ไม่เคยเห็นราคาสูงขนาดนี้มาก่อน ที่หันมาเล่น พี วี พี เพราะไม่ใช่เพราะว่าอะไรหรอก เปลืองขนนกใน stage หลัก <laughs> ถ้าเล่นขนนกใน stage หลักสองรอบก็หมดแล้ว นี่ยังเล่นได้ตั้งห้ารอบ แต่ทั้งที่ดีถ้าไปเล่น stage พิเศษจะใช้ขนนกจะใช้ขนนกเป็นโคน้อยกว่า หรือว่าแถม stage หลักด้วยสักอันหนึ่งเอ้ยสักถาดหนึ่ง จะไปเลยเดี๋ยวเดี๋ยวรอสู้เสร็จกัน ลองรีบสู้ อืมโถ่เฮ้ยมันก็จะอึดไปไหนวะ มันก็จะ เยอะอือหือ ถ้ากูใช้ทักษะมึงเอาตัวกูตายไปเลยนะ อืม โอ้ว้า เฮ้ยดูของดูของกากอุ้ยอุ้ยอุ้ยกากเรียนนักเรียนไทย ไม่ใช่ละ นี่ดูของกากนะครับทุกคนดูของกาก ผู้เล่น เนี่ยคนเราใช้ถึงคนเราถึงจะถึง ยังไม่ถึงดาวอากาศแต่ถ้ามีตัวดีไงแล้วก็แพ้เนาะ ที่ ranger ที่มันดีอะต่อให้ของมันกากแค่ไหนไงเราก็แพ้ สี่สิบแปด อย่าเลื่อนเลย งั้นเล่นแค่สามรอบพอเนาะ เล่นแค่สามรอบพอละกันงั้นเราไปเล่น stage หลักกันเลย เล่นด่านที่เรายังไม่มีตัวนั้น จุนโกะ จะไป จุนโกะเนาะ เดี๋ยว เดี๋ยวไว้หลังจบคลิปเดี๋ยวผมจะ นี่มาแล้ว ช่างน้อยช่างน้อยโอ้โห ตัวมึงสิช่วยกูได้ไหมเนี่ย จะรอดหรือเปล่าถามเลย จะรอดเนี่ยเออ โอ้โหตัวนี้เนี่ยให้กูเลย โอ้โห คัดคัดดีจริงครับคัด โอ้คัดนี่เอาเลย เออคัดเอออย่างนั้นอะอย่างนั้นอะคัด คัดแม่งตีดีกับมูนเลย คัดแม่งตีอย่างดีอะ คัดแม่งตีฐานโอ้โห ถ้าขอเดานะใส่นี่เยอะแน่เลยทางโจมตีกายเพราะว่า เวทโจมตีมันไม่ตีฐาน ไม่ตีฐาน เอานะหนึ่งสองสาม อายไม่นะ ได้ลุก อีกสักรอบใหม่จัดไปเลยสักรอบมา จัดไป เอาแล้ว โอ้โห อันนี้ตัวดีครับโอ้โหวิ่งเร็ววิ่งเร็วโอ้ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวมึงโดนฆ่าตายอีไว้ไทเกอร์ยา อย่าซ่าอย่าซ่าเรื่องมึงไม่ค่อยอึดอยู่ ตีแรงแต่เรื่องมึงไม่อึดมึงก็ปราบประโยชน์หรอ นี่อะ นี่นี่ก็ได้คิงเรามาช่วย จะได้ก็ได้คิงโอ้โหโกได้คิงไม่ตายก่อนเลยเนี่ย โอ้โห บัตรสมดุลเลือดโกได้คิงสี่แสนเนี่ยมันไม่ตายก่อนคนแรกเลยวะ <laughs> เกินไปแล้ว ขาดสมดุลเอาเลือกโกลเด้นคิงซะเยอะเลย โอ้ย มึงไว้ไทเกอร์ตีฐานหน่อยเถอะขอร้อง มึงจะเยอะอะไรนักหนาวะ ปรับ เอ ไอ อย่างเล่นต่อสู้ไม่รู้จบเลย จามแป๊บ เย้ชนะแล้ว ไม่ได้ได้เห็นตอนมันชนะว่ามันเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูในคลิปเอาก็ได้ สี่สิบสองแล้ว เย้เย้ ไปเลยดูกัน yes ได้แล้วจุนโกะของเรา yes จะได้เคยจับได้ไว้เอเลเรแรปเตอร์ด้วยนะ เคยนะ ก็อีตัวไดโนเสาร์นั่นน่ะ เราได้มาแล้ว ตอนนี้เราได้ครบทั้งสามตัวแล้ว เดี๋ยวเราไปดูเช็คกันว่าด่านไหนที่เรายังไม่มีตัวนั้น โว้ยไอสถานีรถไฟมาไม่ต้องพูดถึง ยาก ยากมาก อ่า เดี๋ยวเรามาเช็คตัวกัน สำหรับด่าน โบราณสถานเขาแมวเรายังไม่มีหลุย กับอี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 ถังโอ๊กเนี่ย เอ็ดเวิร์ดถังโอ๊กอะ เออใช่ใช่เอ็ดเวิร์ดถังโอ๊ก ส่วนด่านนี้เรา มีคนทุกตัวแล้ว ว่าแล้วก็คือเดี๋ยวจะไปให้ดู เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าให้ดู ด่านนี้ ขาดเทพีวีนัสตัวเดียว นี่มาเดี๋ยวเราไปเช็คตัว นี่ไงบราวนักโตคือเราจับได้ นี่เขาเรียกว่าอะไร เออเราก็เรียกถูกกันดีกว่า เออแล้วก็ ก็ถูกกันดีกว่าบราวนักโตขึ้น ตอนแรกนึกว่าบาวมันจะต้องชื่อบาวขี่เซิร์ฟอะไรพวกนี้ไง ต่อไปก็เป็นบาวมอเตอร์บ็อกอะมอเตอร์โบ๊ทมอเตอร์โบ๊ทมอเตอร์โบ๊ท ปิ้วปิ้วเด็กจอมซนผู้ที่มีเพียง แค่ปืนฉีดน้ำและเซิร์ฟบอร์ดไม่ว่าจะเจอคลื่นลมแรงแค่ไหนก็ไม่หวั่น ใช่มั้ง ตายก่อนคนแรกเลยอ้าว นี่มันเก็บไว้ทำไมเนี่ยเรามาเต็มไปแล้ว ไม่ต้องเก็บแล้วแซลลี่ก็เพิ่งขายไปเมื่อกี้ นะ yellow yellow เดี๋ยวเก็บไว้ให้มันดูแบบว่าอีเรามีตัวเยอะเออคนดูอะ อยากได้อยากได้ ไม่มีใครอยากได้หรอก เออสำหรับจุดก่อนนี้เดี๋ยวก็ไปอัพอัพเกรดโอ้โห ค่าโจมตีนี่ต่างกันเลย อันนี้ห้าสามสองอันนี้สี่เจ็ดสี่ แต่พลังชีวิตก็ต่างกันเหมือนกันนะเดี๋ยวเขาดูพลังนะ อุ้ยพลังไอ้นี่ก็น้อยกว่าเดี๋ยวเขาดูรายละเอียดดิ ระยะโจมตีเท่าไหร่สามร้อยสามสิบ เทียบกับซินดี้ดิ สามร้อยแปดห้า อะไรที่จำได้ว่าเป็นสามร้อยผมเทียบด้วยกันหมดอะ อะไรอะไรอะไรอีกวะที่มันเป็นสามร้อย อะไรที่มันเป็นตัวยิงเดี๋ยวดูให้หมดเลย นี่อันนี้ไม่ต้องพูดถึงหกร้อยอ่ะหกร้อยสิบ นี่เราไปดูตัวนี้ระยะโจมตีอ้าวไม่มีอ่ะ แรงหนึ่งพลังโจมตีหนึ่งพลังชีวิตหนึ่งไม่น่ามาเป็นแปดดาวเลยมั้ง น่ามาเป็นแปดดาวอะไรอย่างเงี้ย อ่ะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ